ขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับบอย ปกรณ์
สวัสดีครับ
เธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนักเลงที่ปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ ยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยืนอวยพรให้ไปเองให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรที่เสียใจ ตัวตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
ร้อนร้อนร้อนโทษทีนะครับ ขอโทษนะฮะขอโทษนะครับโอเคขอโทษนะ อ้าวแจกแค่นี้ก่อนวันนี้มีน้อย ไม่แจกของตัวนะ
ยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรา ไม่อาจฝืนความจริง แต่จะยืนอวยพรให้ไว้ ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไรเสียใจ ตัวตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา และจงโชคดี อย่ามี อะไรเสียใจ ตัวตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา
ตรงไหนร้องดังบ้างตรงไหนร้องดังบ้าง
แล้วเธอ
อก็ไปฉันยังเสียดาย คนที่เคยรักกัน รู้ตัวต้องจากก็เตรียมใจไว้ก่อน โปรดเอาตัวจะรอคนหนึ่ง ตกลงวันนี้มาเอาเสื้อกับหมวกใช่ป่ะ ฮะ เอาข้างหน้าบ้างขอโทษนะฮะ โอเค แล้วเธอก็ไป พบใครคนใหม่ เธอตัวจริงคนใด ฉันเองเข้าใจถึงวันเธอต้องไป อาช่วยร้องด้วย ไปตามทางที่เธอต้องรู้ ใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่าง ใครจะมาสมควรคู่ครองเป็นชีวิตใหม่ ก็มา ก็ขอให้เป็นตัวจริง เธอรู้ ใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่าง มีเพียบ ใครจะมาสมควรคู่ครองเป็นชีวิตใหม่ ก็ขอให้เป็นตัวจริง อ่าขอโทษนะครับ อ้าวขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ้าว อ้าวไหนขอเสียงคนรัก Isuzu หน่อย เราเคยด้วยกัน อยู่กับรักเมื่อทิ้งกันไป เจ็บช้ำเมื่อทำกันลงได้ตั้งอกตั้งใจ ไม่เคยลง จบนี้มันแรงเกินตัวดวงดาวในหัวยังตามมันเตือน ร้องถึงความฝันเตือนสติเลอะเลือนมาลืมได้ลงไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเธอ รักใครไม่อยากรู้ว่าเธอเคยถูกใคร หลอกจนเสียคนอย่างนี้ไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่อยากรู้ว่าเธอตอนร้องไห้ไม่อยากรู้ว่าเธอเคยให้ชีวิตใคร ไป ทำไมอ่ะไม่มีแต่คนอยากได้หมวกอ่ะมีอะไร ฮะ อ่ะให้ให้เด็กก่อนขอบคุณครับ ขออนุญาตโยนนะฮะขอโทษนะครับผม อีกรอบหนึ่ง อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร อยากรู้ว่าเคยรักใคร อยากรู้ว่าเคยเป็น ใคร หลอกจนเสียคนอย่างนี้ อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร อยากรู้ว่าเคยร้องไห้ อยากรู้ว่าเธอเคยให้ชีวิตใคร ไป อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวตรงไหนร้องดัง เดี๋ยวโยนไปตรงนั้นให้เธอได้สบายและจงโชคดี ยังมีอะไรเสียใจ อ้าวส่วนตัวฉันลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา อ้าวมีบ้างอ้าวแต่จงโชคดี ยังมี อะไรเสียใจ ส่วนตัวฉันก็ลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา โอ้ยเหนื่อยจังเหนื่อยต้องแจกเสื้อเลย โอเค หมดแล้วใช่ป่ะมีแค่นี้ โอเคนี่ครับ โอเคเอาเอาไว้ที่ผมก่อนนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนี้นะครับต่อไปนี้ถ้าผม มางาน Isuzu นะครับผมจะไม่ต้องร้องเพลงแล้วครับผม แจกเสื้อกับหมวกอย่างเดียวก็เฮฮากันได้ <laughs> ล้อเล่นนะฮะโอเคครับผมก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่นะครับงาน งานอะไรครับวันนี้งานอะไรฮะ ชื่อมันยาวกว่านี้ครับ คุณอ่านข้างหลังเนี่ยครับ โอเคอ่านถือว่าได้ครับผมก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งานนะครับ Isuzu นะครับ Color Cool Your Life นะครับกับ Isuzu D-Max V-Cross นะครับผม ขออะไรฮะ โอเคสวัสดีที่อยู่ข้างหลังด้วยนะครับสวัสดีครับผมเข้ามาข้างหน้าใกล้ได้นะครับ ถึงหน้าผมจะดุแต่ผมใจดีนะฮะ
จริงๆฮะ ผมเป็นคนที่ขู่นะฮะ อ่ะ โอเค วันนี้ยังเหลืออีกเพลงหนึ่ง เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับไปฟังอีกเพลงหนึ่งแล้วกันเพลงประจำตัวผมเองร้องได้ทุกคนแน่นอน <laughs> โอเคครับผมมาเลยครับ หมวกหมดหมดแล้วใช่ไหมครับหมดหมดแล้วหมดหมด อ้าวช่วยร้องด้วย เฮ้ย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  เราไม่ได้ก็โยกได้อ่ะ
มีเวลาสักสองสามนาทีไหม ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำรอมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆ
ว่าไง
กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งว่าหลับตาลงมาให้กับไปเธอที่ชอบคุณมาแต่เธอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง
อ้าว
อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน
พร้อมกัน ก็แล้วแต่เธอเยี่ยมมากๆครับผมเมื่อกี้ตรงไหนร้องดังตรงไหนนะตรงไหนนะ ตรงไหนยังไม่ได้เสื้อครับอ๋อข้างหน้านี้ขอโทษนะครับ โอเคอ่านี่ฮะ อ่าให้หนูเอาไหมลูกไม่เอา อ๋อแม่เอาอ่ะลูกแม่โอเค โอเคอ่ะอีกรอบหนึ่งนะฮะพอแล้วเอ้ยเอาเฮ้ย
กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง หลับตาแล้วบอกให้แค่ว่าเธอที่ชอบคุณมากแต่เธอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย จะคิดยังไงกั ฉัน อ้าว แล้วแต่เธอ เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆนี่แก่ยังไงอ่ะแก่ก่อน โอเค ปึ๊บ อ่านี่ครับโทษนะครับ โอเคเริ่มครับเฮ้ย โอ้ระวังโอ้นะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เช็ค
ขอเสียงให้บอยปกรณ์หน่อยแล้ว
สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับบอยสวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อไหม
โอ้โห
น่ารักไหม น่ากินไหม คนไม่ใช่ห่อหมก บอยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ครับผม ไม่เหนื่อยครับผม
โอ้
อาจจะร้อนนิดนึง
ร้อนหน่อยนะครับวันนี้
ฮะ
เป็นไงบ้างครับไปทุกที่มีแฟนคลับน่ารักน่ารักที่มาให้กำลังใจความรู้สึกเป็นไงบอย
มันก็ดีนะครับเหมือนกับว่าถ้าเราไปไหนแล้วเรามีคนให้กำลังใจหรือว่าเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีคนคอยให้กำลังใจคอยเชียร์เรา
ครับ
ครับ
เราก็จะทำมันออกมาได้อย่างเต็มที่เหมือนกับมีคนคอย
ครับ
support เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
แต่ว่าพี่ดูเราในทีวีเนี่ย
ฮะ
มีแบบละครละครเสร็จปุ๊บมีโฆษณาของ Isuzu มา
ครับผม
เห็นเราขับรถแบบออฟโรด
อ่ะฮะ
มันความรู้สึกเป็นยังไงเพราะว่าพี่ยังไม่ได้เคยขับ
ยังไม่เคยใช่ไหมฮะแล้วทำไมถึงไม่ไม่ทำไมถึงไม่ครับ
อ่าเล่าให้ฟัง ยังยังเก็บตังค่าดาวอยู่
ใช่เหรอ
พี่ไม่ใช่พระเอกเขาให้ขับฟรีนี่นา โถ่
ความจริงคืออยากให้ทุกคนได้ลองเหมือนกันก็คือโอเคผมเป็นโอเคผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับของ
ครับ
ใช่
Isuzu D-Max V-Cross นะครับแต่ว่า
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือผมเป็นผู้ใช้จริงด้วย
เอ่อ
อ๋อ
ผมผมได้มี
user user
ใช่ครับผมผมผมมี V-Cross อยู่คันหนึ่งอ่าสีดำด้วย
อ่า ขับดีไหมครับขับดีไหมครับ
ขับดีนะครับขับดีมากๆแล้วก็คือตอนที่อ่าก่อนที่ ผมได้ไปลองขับที่สนามออฟโรดนะครับเป็นสนามที่อยู่ที่พัทยา
ครับ อ๋อ
อ่าเป็นสนามที่ทดลองขับเคลื่อนสี่ล้ออะไรอย่างเงี้ยก็มีด่านต่างๆมีอุปสรรคให้ลองอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองนะครับก็รู้สึกว่าติดใจสนุกมันมากๆใช่มันมากมันมากฮะ
อืม ครับ อืม มันนะ เบอร์เมื่อไหร่ใครตอบบอกนะ
อ่ะจริงว่า ไทยราคาเต็มนะ แต่คืองี้คืองี้คือมันไม่ได้ดีแค่ว่าคืออย่างเจ้าตัวของ V-Cross เนี่ยคือไม่ได้ดีแค่เรื่องของความเป็นสี่คูณสี่แค่นั้นนะครับ
ครับ
ครับ
ขับบนขับในเมืองหรือขับอะไรก็คือดีหมดเดี๋ยวนี้รถกระบะขับแล้วแบบ
อ๋อ
ขับนั่งสบายครับคือไม่มีคำว่ากระด้างหรืออะไรขับนิ่ม
อ่า นิ่มสบาย
อ่าใช่
แอร์เย็นนะครับ
แอร์เย็น
แอร์เย็นเพลงดัง
ฮะขาดแค่คนมานั่งข้างด้วยแค่นั้นเอง
เอ้ย
พี่พี่ว่าอย่างบอยเนี่ยนะครับต้องเอาน้องๆพวกเนี้ยไปยัดอยู่หลังปิกอัพด้านหลังนะครับ
ฮะ
ยกยัดยัดได้หลายคนอยู่เนี่ยนะ
อ่าถูกต้องฮะ
นะครับถามดีกว่าเนี่ยสเปคของบอยนี่เป็นไงข้างล่างข้างล่างนี่พอมีบ้างไหมครับ
ฮะ
ชอบแบบไหนครับสาวๆสเปคของบอย
เออ
เอาสเปคของพี่เป็นไงก่อนดี
นี่
นี่นี่อย่างนี้สเปคพี่เลยเนี่ย
กว่า ยังไงยังไงยังไงฮะ
ยังไงครับผม
หน้าขาวปากแดงคอดำเนี่ยพี่ชอบมากเลย
โอ้โห
เหมือนเหมือน
นี่นี่ คอนเซ็ปต์เด็กสกอยนี่หว่า
สกอยแถวบ้านเลยเนี่ยใช่เลยเนี่ยใช่เลย
โอ้โห เอาแค่หน้าใช่ไหมนี่ใช้กวนอิมมาหรือเปล่าหรือไง
ขาวจั๊วขาวจั๊ว
อ่า
ขาวอย่างนั้นก็ชอบนะชอบนี่อ้วนอ้วนลำปั๊มง่ายอ้วนลำปั๊มง่ายนะชอบ
ไหนไหนฮะ
ไหน
ไหนคนไหนคนนี้
อ้วนลำน้ำถึงแล้วบึกบึนเนี่ยเนี่ยใช่เออ
คนนี้
นี่คนหรือถังแก๊สเนี่ยฮะ
น่ารักน่ารักก็ชอบชอบชอบ
อ้าวชอบชอบจริงเหรอฮะ
ชอบชอบ
ง่ายจริงหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่จริงเขาบอกไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
โอ้ยดูฝ่ามือของน้องเขาสิ
ฮะ
นี่นะ
เห็นแล้วว่าหิวซาลาเปาวราพรเลย แล้วมือเป็นอุ้มๆเหมือนซาลาเปาเลยครับ
น้องบอกจีบจีบจีบไม่ง่ายแต่ได้ไม่ยากนะครับพี่บอย
อย่าไปเข้าใกล้นะฮะหมีหมีตกยังเบากว่า
ทำไม
ไอ้ยะ
โอ้โอ้นี่ดูเหมือนใกล้ชิดกับแฟนคลับมากนะ
ครับผมสนุกสนานเฮฮาอ้าวแต่ความจริง
เป็นไงวันนี้แล้ว
แซวๆนี้ก็คือเหมือนจะไม่มีอะไรนะความจริงเขาก็แอบไปด่ากันเต็มเลย
มีความเป็นตัวครับ แอบไปตั้งโพสต์ด่าในกระทู้อีกทีนะครับบอยปากจ๋า
เนี่ยเห็นเห็นบอกว่าแฟนคลับชอบเรียกบอยปะเกรียน
อาเดี๋ยวขอ
ครับผม
บอยปะเกรียน
ไม่มี
ฮะ
ใช่ไหม
อ่ะ
ก็มีบ้างนิดหน่อยสนุกสนาน
อ๋อในอินสตาแกรมเขาจะชอบถ่ายรูปเกรียนๆไงเพราะ follow
ถูกต้องเฮฮาขำๆครับ
อ่ะก็เข้าคอนเซ็ปต์งานของเราหน่อยก็แล้วกันนะครับวันนี้กับ
ครับผม
Color Your Cool Life with Isuzu D-Max V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ เนี่ย
ครับผม
ถ้าเปรียบเทียบชีวิตของบอยเป็นสีสีหนึ่งเนี่ยเป็นสีอะไรและเพราะอะไรครับ
นะฮะ อ่าเป็นสีอะไรดี
เออเป็นสีอะไรเพราะวันนี้นี่เราเรียกว่าเติมสีสันให้กับชีวิตของ
อ่า
แขกในงานเซ็นทรัลเวิลด์ของเรา
เคยคิดไหมเคยคิดไหมยากไหม
ผมอ่ะ
เออ
ก็ ยากไหมก็คือยากเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดของผมน่าจะเป็นสีมันสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย
นะ
โอ้สีเขียวเหรอยังไงธรรมชาติอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ฮะ
ยังไงฮะมีความหมายยังไงฮะ
ไม่ใช่คือความจริงแล้วผมว่าผมว่าสีเขียวนี่เป็นสีที่ค่อนข้างมีหลายโทนนะ
อ่าอ่าอ่า
เออยังไงยังไง
แล้วคือความจริงผม
เขียวอ่อนเขียวเข้มเขียวขี้ม้า
อ่า <laughs> ไม่คือความจริงภายนอกเนี่ยคนอาจจะมองว่าผมเนี่ยเป็นคนแบบดูเฮฮาสนุกสนานนะแบบว่าอ่าอาจจะดูเป็นสีสันสีเขียวสีเขียวเพราะสีเขียวเนี่ยผมว่าเป็นตัวแทนของความสดใสแล้วนะแบบสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วผมเนี่ย
ครับ อ่า อ่า
มีมุมที่เป็นนิ่งๆเหมือนกัน
เหรอครับ
มีมุมความแบบอ่า
ส่วนตัว
เป็นคนส่วนตัวนิดนึงไม่มันไม่ใช่คำว่าส่วนตัวหรอกครับแต่เป็นคนนิ่งๆเป็นคนชอบคิดอะไรคนเดียวบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งผมคิดว่าสีเขียวเนี่ยมันมีหลายโทนนะมีสีโทนที่เป็นสดใสก็มีที่เป็นสีดูลึกๆดูนิ่งๆอะไรอย่างนี้ก็มี
อ่า
อ๋อมีสีสะท้อนแสงด้วย
อ่ะถูกต้องฮะ
อ่าบางครั้งบางครั้งอยากวูบวาบวูบวาบผมว่าตอนนี้เราให้แฟนคลับเนี่ยได้มาเล่นเกมกับบอยดีกว่า
อ่ะได้ครับ
ใครอยากเล่นเกมพี่บอยบ้างครับ
ใครอยากขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
เอาขอเสียงนะขอเสียงนะขอเสียงนะ
อ้าว ขึ้นมาเลยฮะ
ขึ้นมาเลยครับเดี๋ยว
อ๋อ
ขึ้นมาฮะอ่าขึ้นมาเลยเอากี่คนนะ
ตอนนี้ อ่า
ยังมาแล้วข้างล่างอยากขึ้นไหมครับข้างล่างขึ้นไหมครับ
ขึ้นมาได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยฮะด้านหน้าด้านหลัง
อยากขึ้นนะฮะ ปีนไม่ครับเขาให้ปีนให้ปีนขึ้นมาฮะ
เอ่อถ้ามีความสามารถถ้ามีความสามารถใส่กางเกงปีนขึ้นมาได้ได้เลยครับ
เราได้ ใครที่สามารถปีนขึ้นมาได้พี่ให้ขึ้น
ขึ้นมาไหมฮะ ขึ้นมาทางนี้นะฮะเดี๋ยวผมอุ้มขึ้นมา
ได้
โอ้โห
เรามีเตรียม
เอาดิเขาปีนได้เขาปีนได้
เรามีเตรียมมาด้วยส่วนหนึ่งแล้ว
อ่าโอเค
มาแล้วโอ้โห
โอเค
เออ
มีใครขึ้นไปไหมครับ
เอาละครับ
มีไหมมีไหม
อ่ามีมามาแล้ว
มีไหมมีไหม
อ๋อ
โอเค
อ้า
ย
ว
มีไหมครับ
มีไหมมีไหมครับ ข้างหลังเราก็มีเยอะเลยนะครับที่ไปเกณฑ์มาเยอะเลย
อ่ะออกมาแล้ว
นะ
ผมเกณฑ์มาแล้วนะครับจากใต้สะพานพุทธล้วนๆเลยยัง
อ่ะมาทางนี้มาทางนี้เลยครับ
นะครับ
มาหน้าเวทีครับมาหน้าเวทีฮะ
เอามาหน้าเวทีตรงไหนดีครับ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเรียกว่าเกมวัดดวง
ใช่แล้วนะครับ
โอเค อ่ะครับผมหนักไหมครับ
เอาแล้วตอนนี้ผมขอให้พี่บอยจับลูกบอลนะครับออกมาจากกล่อง Isuzu นะครับ V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ก่อนหนึ่งลูกครับ
โอเค
ฟับ
ปึ๊บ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 ปึ๊
โอเคครับผม
บได้แล้วสีน้ำเงิน
ฮะ
เอาละครับน้องๆทุกคนมาเลยครับมาจับลูกบอลของตัวเองไป
จับลูกบอลกันคนละลูกครับคนละลูก
อ่า โอเค
งั้นเดี๋ยวผมอยู่กับคุณบอยนะครับคุณดูแลเรื่องของการจับฉลากของน้องๆไป
งั้นเดี๋ยวผมขออยู่กับ Isuzu Lady กันแล้วกันนะครับ
โอ้โห
ผมจะดูแลเรื่องของการล้วง การล้วงลูกบอลครับครับ
พี่ภูมิ ของของของเขา
ของเขาอะไรเรา
เข้าเลยครับ
ไม่ถึงว่าเป็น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  lady ของของของรถเขาครับผม
ครับครับครับพี่ ดูแลให้เองครับครับเป็นห่วงเป็นห่วง
เอาละครับตอนนี้ทุกคนที่ได้ลูกบอลนะครับเก็บไว้ข้างหลังก่อนเก็บไว้ข้างหลังก่อน
อ่ะ โอเค
ครับ
เก็บไว้ข้างหลังนะครับ
โอเคครับ
ฮะ
ตอนนี้ใคร
คุณบอยคุณบอยชูมือไว้นะครับ
ครับ
เอาละครับ
เอาละครับใครที่มีลูกบอลสีเดียวกับคุณบอยชูมือขึ้นครับสีเดียวกับคุณบอยชูมือขึ้นครับ
โอ้โห
โชคดีเลยโชคดีเลย
เยอะด้วย
โชคดีเลยนะครับ
ฮะ
โชคดีเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เขาขี้โกงหรือเปล่าตอนจับฉลาก
ยังไงฮะ
ยังยังยัง คนที่มีสีเดียวกับพี่บอยผ่านเข้ารอบครับผ่าน
โอ้ ย
มีไหมครับ
เยี่ยมเล
อ๋อตกรอบตกอ้าวสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน
ย สีเหลืองสีเขียวตกรอบไปก่อนนะคะ
อันนี้ทำไงครับ
ถือไว้ก่อนนะครับถือไว้ก่อนครับ
เอาถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อนนะ
อา Isuzu เลดี้นะครับเดี๋ยวขอพี่ดูก่อนนะคะ
คนที่ไม่เหมือนนะครับ
โอเคครับผมอ้าวใครที่ตกรอบครับรับเสื้อ
ตกรอบไปก่อน
เราให้ลูกบอลเก็บไปเลยนะครับเป็นที่ระลึกนะครับอ่า
ไปครับ อ่าดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับอ่าสีน้ำเงิน
มีใครสีอื่นอีกไหมครับ
สีอื่นครับสีอื่น ตกรอบไปก่อนนะครับ
โอเคครับตกรอบฮะสมหน้านะครับ
ว้า
อ๋อโทษนะ
ขอแสดงความเสียใจครับบอย
เอารอรอรอโอเค
ครับขอแสดงความเสียใจ
ผมเป็นคนจริงใจอ่ะ
สมน้ำหน้าเลยน่ารักอ่ะ ชอบชอบผมชอบ
โอเค
โอเคครับไอ้เพิ่งจะถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ให้จับใหม่นะครับเพราะว่าปริมาณสีน้ำเงินค่อนข้างเยอะไม่กระจาย
ครับผม อ่าจับไม้จับไม้ครับขอขอลูกบอลนะ
อาจับใหม่ครับจับใหม่
เอาลูกบอลวางไว้ข้างหลังตัวเองได้เลยครับไม่เป็นไรครับนะครับอ่
โอเค
ครับ
า
โอเคครับ
อ่ะอ๋อไม่ทันแล้ว
เอาแล้วครับน้องๆจับเป็นคนละลูกครับจับคนละลูก
ฟึบฟับฟึบฟับ
เห็นแล้วก็อยากจะล้วงกับน้องๆเข้าเหมือนกันนะครับ
อะไรฮะ
นั่นน่ะเซ
ลูกบอลครับลูกบอล
คุณกล่าวว่าจะลงผิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณจะเล่นมุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผมอยากล้วงลูกบอล
เอ้า
ผมอยากได้เสื้อยืดของทาง Isuzu
โอเค
ครับ
คุณภูมิครับ
ครับ
no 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 อย่างนี้ไม่ดี
ว้าย เอาละครับจับกันทีละคนละลูกคนละลูกนะครับ
เอ้ย
ชูกันมาครับชูกันมาครับ ใครที่รู้ว่ากลิ่นจักรแล้แรงนะครับชูแล้วเหน็บจักรแล้ไว้ครับ เหน็บจักรแล้ไว้เอาละครับพี่บอยจับครับ
โอเค ครับผม
ฟึบฟับฟึบฟับ
ชูสูงๆครับน้องชูสูงๆครับ
เฮ้ย
เอาละครับเอาละ
ชู
ตรง
ครับ
สูงๆครับ
นี้ครับ
โอเคครับชูสูงครับ
ครับผม
เหมือนเดิมนะครับก
ไม่กล้า
พี่บอยสีแล้วพี่บอยสีอะไร
อะไร
พี่บอยสีอะไร
ตกใจหมดเลยอะเอาละสีเขียวอะ
พี่บอยสีอะไร ยินดีด้วยคนที่จับได้สีเขียวตกรอบ
ยินดีด้วยนะครับ
ที่เหลือชูไว้ก่อนที่เหลือชูไว้ก่อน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 
อ่า
โอ้เสียใจอ่ะปลอบใจปลอบใจหน่อย
ชูไว้ก่อนชูไว้ก่อนชูไว้ก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยเฮ้ย โอ้มีปลอบใจกอดคอด้วยเว้ย
โอ้มี
โอเค
อ๋อ
โอ้นี่แฟนคลับตัวจริงนะครับเมื่อกี้ถึงขั้นปีนเวทีขึ้นมาเลย
โอเคขอบคุณครับขอลูกบอลกันด้วยฮะ
ขอบคุณนะครับ
เอาละครับขอบคุณมากครับ
มาทางไหนไปทางนั้นฮะกลับทางเดิมฮะ
ชูก่อนครับชูก่อนครับชูก่อนครับ
มาข้างหน้าลงข้างหน้า เชิญนะ
นี่มีมาส่งด้วยมีมาส่งด้วย
โอเค
โอ
เอ้อ
เฮ้ยโอเคเยี่ยมมากครับ
อ่า
โอเคครับโอเคครับ
อ่ะ ตอนนี้ให้คุณบอยนะครับจับใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
ลูกนี้
พี่บอก
แต่น้องแต่น้องๆไม่ต้องจับแล้ว
น้องๆถือไว้ครับน้องถือไว้อันนี้เดี๋ยวผมประกาศก่อนใครที่ได้สีเดียวกับพี่บอยนะครับ
โอเค
ตกรอบครับ
โอเค
พี่บอยจับครับพี่บอยจับเอ๊ะเฮ้ย
จับแล้วฮะ
สี
น้องน้องชูครับน้องชู
ชูครับชูครับ
สีอะไรครับพี่บอยครับ
สี
น้ำเงินครับสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินครับ
น้ำเงิ น ตกรอบ
โอ้โห
รับเสื้อยืดครับรับเสื้อยืดนะครับเสื้อยืดอ่า
ระวังฮะระวังครับผม
เอาละครับตอนนี้เป็นการคัดเลือกออกไปนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ลูกต่อไปของพี่บอยนะครับใครจับได้สีเดียวกับพี่บอยต่อไป
นะ
เข้ารอบครับชูครับชูครับชูครับ
ครับผม
คุณอย่าเพิ่งฟันธงอย่างนั้นสิ
ครับ
อ่าคุณอย่าเพิ่งฟันธงอ่ะคุณบอยจับก่อนคุณบอยจับก่อน
โอเคอ่ะจับแล้วฮะ
อ่าน้องๆน้องๆชูบอลของตัวเองขึ้นก่อนนะครับชูบอลของตัวเองขึ้นก่อนนะครับ
อ๋อตกรอบทุกคนครับตกรอบทุกคน ดีไหมดีไหมดีไหม
ชูชูไว้ก่อนนะครับชูไว้ก่อนนะครับ
ดีไหม
ชูไว้ก่อนนะครับคุณบอยชูครับ
ครับผม
เดี๋ยวครับคุณบอยคุณบอยชูไว้ก่อนครับ
ฮะ
คนที่ถือลูกบอลคนละข้างกับคุณบอยตกรอบครับ
เย้
อ้าวมือซ้ายมือซ้ายมือซ้าย
อ้าวคนเดียวเลยฮะ
เอาละครับ เอาละครับ
เอ้ยคุณนี่มันคนนอกคอกดิ ขอโทษนะ
นอกรีดนอกรีด
ขอแสดงความสมน้ำหน้านะครับเชิญครับข้างในตรงนั้นเลยฮะโชคดีฮะ
อ๋อโอ้โอ้ แสดงความแสดงความเสียใจครับบอยครับแสดงความเสียใจครับเราเป็นพระเอกช่องสามครับเราต้องแสดงความเสียใจครับ
เชิญ อ๋อ sorry sorry ฮะ
โอ้มีอย่างนี้เลยครับขอแสดงความสนทนาครับ เชิญหานอนกินข้างเวทีกันครับอีกลูกครับอีกลูก
โอเค ครับผม
เฟิร์ส
เออ
ฟับเอาครับชูกันครับชูกันครับ เชิญ
ครับ
ฟับเอาละครับใครที่ ชูมือข้างเดียวพี่บอยตกรอบครั
โอ้
บ
ยใครใครตกนะฮะ
ใครยกมือซ้ายเมื่อกี้นะครับไปก่อนเลย
หนึ่งสองสามนะครับตกรอบนะครับ
เอาละครับ
เหลือสองคนนะเหลือสองคนครับ
โอเค
เริ่ม
วันนี้นี่เรา
เริ่มเหนียวเหนียว
อยากเชิญห้องไหนมาฮะ
แข่งขันกันนะครับเรียกว่าดุเด็ดเผ็ดมันอย่างนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เราจะแจกอะไรกับวินเนอร์ครับ
อ๋อ
แน่นอนนะครับจะมีเสื้อ Limited Edition นะครับสองตัว
เอาเสียใจด้วยนะฮะ นี่ฮะนี่
ครับ
คนนี้ฮะ
โอ
นี่คนจับลูก้แมลงเป็นญาติตุ๊กกี้ฮะ
ไหน ขอดูหน่อยนี่คนหรือเห็บเนี่ย
คนครับคนคนได้เลยครับ
ต้องเด็ดหัว
ออกนะเวลาเขากรอกเนี่ย
โอเคอ่ะนี่ครับผมขอบคุณครับ
ย่างตุ๊กกี้ครับ น้องน้องน้องตุ๊กแกนะครับน้องตุ๊กแก เกาะซะแน่นเลยไม่เกาะซะแน่นเลยฟ้าไม่ผ่ากูไม่ปล่อย
โอเค ล้อเล่นนะครับล้อเล่นครับ
น้องเขาบอกว่าน้องเขาเกิดมาเพื่อฆ่าตุ๊กกี้เลยนะครับ
ครับผมผมว่าฆ่าตัวตายก่อนได้ไหม
โอเค
แรง
พี่บอยครับ
ครับผม
อ๋อเหลือสองคนเองเหรอ
จับครับ
เอาไงดีเอาไม่เอาแล้วไม่ลงแล้วครับ
เอา เอาละครับผมว่าเราต้องถามดีกว่าถ้าเป็นแฟนคลับของพี่บอยตัวจริงต้องสามารถที่จะตอบคำถาม
เออ
ครับผม
ได้
ดีครับผมขอคำถามนะครับเป็นคำถามส่วนตัวดีกว่า
ฮะ
นะครับผมขอถามว่าณตอนนี้คุณบอยปกรณ์น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ครับผมยืนนี่ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ใครตอบได้ใกล้ที่สุดเป็นฝ่ายชนะไป
เท่าไหร่ครับผม โอเค
เอาเสื้อส้มก่อนครับ
เจ็ดสิบนะครับ
เจ็ดสิบกิโลครับเสื้อขาวครับ
ครับผม
หกสิบห้า
หกสิบห้า
ใครใกล้เคียงไม่สำรวจดูสัดส่วนพี่บอยก่อนเหรอ
ลองลองคิดดูใหม่ได้นะครับ
มองอะไรมองอะไรครับ
ใช่ลองจับดูก่อนเนี่ย
จับดูก่อนใช่ฮะ
ลองบิดลูก
เพราะว่าแค่หัวนมข้างเดียวก็ห้าโลแล้ว
โอ้ย
ลองคิดดูใหม่ได้ฮะ
เป็นคนตัวเล็กที่หัวนมใหญ่มากเลยครับ
ครับกูว่าเป็นมะเร็งมากกว่า เป็นก้อนนะขนาดนั้น
ให้โอกาสอีกหนึ่งทีครับผมเห็นแก่อายไลเนอร์ที่เขียนมา
อ่า
ขีดมาสวยเลย เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าโอ้โห
โอ้
นี่เจ็ดสิบคำตอบเดิมนะครับใครใกล้กว่ากันครับพี่บอยน้ำหนักพี่บอยเท่าไหร่ครับ
นั่นนะผมครับผมเจ็ดสิบเอ็ดครึ่งครับผมโอเค
นี่คือ ผู้ชนะครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ครับผมผู้ชนะมารับเสื้อของผู้แพ้เลยฮะออกไม่ได้แล้วครับ
มีเสื้อพร้อมหมวกครับ
อันนี้ครับผม
เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นี่ครับ นี่มีหมวกครับเดี๋ยวให้พี่บอยช่วยเอาปากกาเมจิกเซ็นหน้าผากน้องเซ็นหน้าผากน้องให้หน่อยนะครับ
เอา ได้ฮะ
ไม่ใช่เซ็นหน้าผาก
ไม่หน้าผากหมวกครับ
น้องเขาโป๊มาหนา
ครับ
เดี๋ยวเมจิกเราเสียหมด
อ้าว
โอเคครับ
น่ารักน่ารักกันไปนะครับ โอเคครับเอาขอเสียงปรบมือให้ผู้เข้าแข่งขันและ winner ของเราหน่อยนะครับ
อ่าน้องน้องขอถ่ายรูปหนึ่งรูปฮะ ใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วย
เอาละครับ
ขอบคุณครับผมอยู่สามคน
ไม่เขากำลังลุ้นอยู่เขากำลังลุ้นอยู่
อ่า
และเดี๋ยวตอนนี้ เราจะให้พี่บอยไปพักผ่อนก่อนด้วย
อ่า
เดี๋ยวคุณบอยปกรณ์ยังอยู่กับเรานะครับตลอดทั้งงานแต่จะให้ลงไปเตรียมตัวสำหรับการแสดงครั้งต่อไป
โอเค ครับผม
เอาขอเสียงปรบมือให้กับคุณบอยปกรณ์ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะขอบคุณครับอันนี้หมวกใส่เอา
เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอาครับบอยครับ
นี่มีการผลักเพื่อนด้วยหน้าเท้าด้วยนะ